หนึ่งสองสามโอเค
ตัว
สวัสดีครับ ผมโกโก้มอรัตอัมดิตหรือว่าสอสมหมายครับ
เคยชกกันแล้วนี่
เคยครับ
เป็นไงวันนั้นแพ้เขาได้ยังไงเรี่ยวแรงไม่ดีหรือว่ายังไงแพ้ตรงไหน
ก็เขากรรมการไม่ให้ชูมือครับ
อ๋อโอเค วันนี้ร้อยเท่าไหร่เรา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 ร้อยสิบห้า
ครับเราจะทำ
เขาร้อยสิบหกนะ
ครับ
ตอนนี้เราเกินอยู่จุดอะไรจุดสอง
จุดสอง
เราซ้อมอยู่สอสมหมายไหม
ไม่ครับซ้อมอยู่มนพยิมเชียงใหม่ครับ
ที่ไหน อ๋อมันต้องอยู่เชียงใหม่เลยเหรอกี่วันรอบนี้
ครับ เออสองอาทิตย์ครับ
แล้วก็มาทำร่างกายที่ไหน
ก็ลงมาจากเครื่องก็มาทำน้ำหนักที่ที่ห้องครับ
ที่ห้องเลยนะ แล้วให้เทรนเนอร์พี่สุพจน์ได้มา คอยดูแลนะฮะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสไตล์ยังไงมวย
เออฝีมือครับ
ฝีมือได้กันทั้งคู่นะเขาเรามีมีหมัดไหมของเขามีหมัดอย่างนี้เขาไปชกมวยสากลสากลมาเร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 ามีหมัดเสริมไหม
ครับ มีครับ
มีทุกอย่างอะนะเราถนัด
เขามีหมัดผมก็ต้องมีศอกครับ
อ่า <laughs> เราถนัดซ้ายถนัดขวา
หนัดพายครับ
อ่ะลุกผลงานเป็นไงผลงานหลังๆสามไฟต์บอกทางบ้านให้ชื่นใจหน่อยในวันนี้ เป็นไงบ้าง
ผมก็ถ้าไฟต์หลังผมก็แพ้หนุ่มสุรินทร์คนเดียวครับ
ออกแพ้คนเดียวนะแม่ขัดใจวันนี้ต้องล่านะล่าแค้นวันนี้นะ
ครับ ครับ
ทบต้นทบดอกไหม
ครับ
ทบต้นดอกนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ สุรินทร์ครับ
อ้าวฝากคนสุรินทร์เชียร์หน่อยครับเจเอ็นครับ
ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ ไฟต์นี้ผมมาแก้มือเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมน้องชายครับโชคดีครับผมโชคดีครับผมโอ้โหครับผม
ครับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาครับ
วันนี้เราเจอไฮโกโก้เหรอเคยชกไหม
เคยชกกันแล้วครับครั้งหนึ่ง
เป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
ชนะของที่ไหนอะ
ที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าเท่ากันครับ
วันนี้ร้อย
ก็ต่อให้ปอนด์ครับ
ต่อหนึ่งปอนด์ของเราสิบหกอะของเขาสิบห้าใช่ไหมเราซ้อมอยู่ที่เดิมไหม
ครับ ทีเด็ดเก้าสิบเก้า
โอ้ยกี่วันได้รอบนี้เอา
วันเกือบยี่สิบวันครับ
ก็คือเรามวยสไตล์ยังไง
แล้วแต่ไฟท์ครับ
แล้วแต่จังหวะบนเวทีหมัดมั่งเข่ามั่งแล้วแต่คิดว่าเราเราเราเตี้ยกว่าเขาหรือสูงกว่าเขา
ครับแต่ไฟท์นี้ครับ เกียร์หลายเซน
เตี้ยกว่านะ
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
มันห้าสิบหกห้าเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟต์บอกทางบ้านหน่อย
มาทำไฟแพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองชนะหนึ่งก็คือล่าสุดนี่ชกกับใคร
ต้องคูณครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ที่
ราชดำเนิน
อ่าร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบหกครับ
ก็โอเคเนี่ยเวทีนะ ไม่ต้องคุมเยอะนะ อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ
ฝากเลย
จากจังหวัดศรีสะเกษครับ ฝากแฟนคลับ FC หนุ่มสุรินทร์ครับ วันนี้ต้องชนะครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย